สั่งถังขยะใบนี้มาทางออนไลน์นะคะ ของมาถึงแล้วแบบสวยถูกใจเลยก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ถังใบนี้ลักษณะเป็นพลาสติกนะคะ สีของเขาจะเป็นสี two-tone นะคะ ที่สั่งมานะคะ จะเป็นสีเทานะคะ ในที่ร้านเขาเนี่ยจะมี2สี มีสีเทากับสีดำนะคะ ของในคลิปที่สั่งเป็นสีเทานะคะ นี่นะคะ ตัวถังเขาจะมีลักษณะมีความโค้งนะคะ เป็นมนๆแบบนี้นะ แล้วก็ความสูงของถังเขาอะค่ะจะอยู่ที่ 31 เซน ส่วนความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 32 เซน นี่นะคะ ทรงเขาจะแบบ คือไม่เกะกะเลยอะค่ะ วางตั้งลงไปแล้วเนี่ย ไม่ได้เทอะทะหรือว่าเกะกะแต่อย่างใดเลย เวลาจะเปิดนะคะ ใช้กดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในจะเป็นสีเทาเข้มนะ เราสามารถถอดถังนะคะ แล้วก็เอามาล้างได้ ถังขยะบางรุ่นนะคะคือสวยนะ แต่ว่ามันล้างไม่ได้ พอล้างปุ๊บนะคะ จะเป็นสนิม ทีนี้เวลาที่เราจะปิดนะคะ ก็กดลงไปตรงนี้นะคะ เวลาจะเปิดนะคะ ก็กดลงไปที่เดิม มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตัวถังของเขาจะเป็นลักษณะเหมือนเอาถัง2ใบมาซ้อนกันนะคะ เป็นใบในนะคะ จะมีถังใบในนะคะ ใบนี้นะ จะมีที่ด้านข้างนะคะ จะมีมือจับนะคะ มือจับจะมีให้ทั้ง2ด้านนะคะ นี่นะคะคือพลาสติกเขาค่อนข้างหนานะคะ คือมีคุณภาพเลยนะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ นี่นะคะ โอ้ย ขออภัยนะคะ พอดีถ่ายด้วยมือมือเดียวนะคะ อีกมือนึงถือกล้องนะคะ ก็เลยจะจับไม่สะดวกนิดนึง เพื่อนๆจะเห็นว่าพลาสติกเขาค่อนข้างหนานะคะ คือไม่ได้ยุบไม่ได้ย้วยนะคะ ขนาดเมื่อกี้นี้หล่นลงไปนะคะ เวลาเราจะใช้งานนะคะ เราเอาถุงพลาสติกนะคะ มาใส่แบบนี้นะ เวลาที่เราเอาไปทิ้งนะคะ จะได้เอาถุงไปทิ้งตัวถังจะได้ยังไม่เปื้อนใช้ไปสัก 2-3 ครั้ง แล้วก็ค่อยเอาถังไปล้างทีนึงก็ได้นะคะ พอใส่เสร็จนะคะ ก็เอาถังอีกใบหนึ่งซ้อนลงไป แล้วก็ปิดฝานะคะ แค่นี้นะคะ เรามองไปนะคะ เราจะเห็นถังขยะของเราแบบสวยงามนะคะ แล้วก็สบายตา เผลอๆใครที่ไม่รู้นะคะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คือถังขยะนะคะ เราสามารถให้ชิ้นนี้นะคะ เป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านไปด้วย ทีนี้ถ้าใครไม่ได้อยากให้เป็นถังขยะนะคะ เราสามารถเอาไว้เก็บของรกๆ เอาไว้ในห้องน้ำก็ได้ไว้เก็บพวกน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ แปรงทำความสะอาดต่างๆ แบบนี้นะคะ เก็บเอาไว้แล้วนะคะ ห้องน้ำของเราก็สวยสบายตาค่ะ นี่นะคะ ลักษณะของเขานะคะ ให้เห็นชัดๆนะ จะเป็น2ใบแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอามาซ้อนกันนะคะ สั่งซื้อไปได้เลยนะคะ ในออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee นะคะ มีหมดเลย เพื่อนก็ลองเลือกดูได้เลยนะคะ ว่าจะซื้อกับที่ไหน ของในคลิปนะคะ สั่งมาจากร้านใน Shopee ราคารวมส่งนะคะ อยู่ที่ 300 กว่าบาท แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะกดสั่งซื้อนะคะ อย่าลืมเก็บโค้ดส่งฟรี เก็บโค้ดร้านค้านะคะ เก็บสิทธิพิเศษในการซื้อต่างๆนะคะ ก่อนที่จะกดสั่งซื้อค่ะ ในคลิปนะคะ ตอนจ่ายจริงจ่ายไปแค่ 200 กว่าบาทเองค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากซื้อตามนะคะ กดเลือกสินค้าชิ้นนี้เอาไว้ในตะกร้านะคะ แล้วก็คอยดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเขาจะมีราคา flash sale แล้วก็ลดราคาไหม สินค้าแบบนี้เราไม่ได้รีบนะคะ เราค่อยๆรอดูตอนโปรโมชั่น เราค่อยกดซื้อตอนที่มีโปรโมชั่นก็ได้ค่ะ จบแล้วนะคะ คลิปรีวิวถังขยะ มันจะมีช่องไหนไหมที่มานั่งรีวิวถังขยะนะคะ <laughs> ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ